สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน session ที่ 4.2 ซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวกับสัญญาณประสาท session นี้เป็นเลคเชอร์สุดท้ายแล้วในซีรีส์ของการศึกษาทางด้าน Neuroscience ซึ่งจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่เราจะเติมเข้าไปในภาพทั้งหมด หลังจากที่เราได้เรียนรู้ใน session ที่ 2 แล้วว่าการวัดสัญญาณประสาททำได้อย่างไร session ที่ 3 เราก็ได้เห็นไปแล้วว่างานวิจัยทางด้าน Neuroscience เนี่ยนอกจากวัดสัญญาณแล้วต้องทำอะไรอีกบ้าง กว่าที่เราจะสามารถเก็บข้อมูลที่มีความหมายออกมาได้ ทีนี้ใน session ที่ 4 เราก็จะมาดูกันว่าแล้วสัญญาณที่เราวัดไปเนี่ยเราสามารถเข้าใจมันได้ทันทีหรือเปล่า ตอบได้เลยตอนนี้ว่าไม่ได้แน่นอน ยกตัวอย่างกรณีของข้อมูลที่วัดสัญญาณจากเซลล์ประสาทเนี่ยพอวัดสัญญาณขึ้นมา เรายังต้องมีกระบวนการอีกหลายขั้นตอนกว่าที่เราจะนำสัญญาณประสาทเนี่ยไปใช้งานได้ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบผู้สอนชื่อ Lalitta Suriya-Arunroj นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าปอน เป็นนักประสาทวิทยาศาสตร์ที่สนใจทางด้านพฤติกรรมการรู้คิดและสัญญาณประสาท โดยจะเน้นการศึกษาในสัตว์ตระกูลไพรเมต อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมา intro สั้นๆกันก่อนว่าสัญญาณที่เราวัดมาได้เนี่ยมีลักษณะแบบไหน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูด้วยกันว่าสัญญาณที่เราได้มาเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างก่อนที่เราจะได้สัญญาณที่เป็น single unit หรือว่าสัญญาณที่มาจากเซลล์เซลล์เดียว และสุดท้ายเราก็จะมาดูว่าสัญญาณเซลล์เซลล์เดียวที่เราได้มาแล้วเนี่ยหลังจากที่ clean up ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามาวิเคราะห์ผลร่วมกับพฤติกรรมได้อย่างไร เพื่อที่จะนำไปสู่ result หรือว่าผลการทดลองทางด้าน neuroscience ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจการทำงานของสมองเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง จากที่เราเคยคุยกันแล้วว่าการวัดสัญญาณประสาทจากเซลล์ด้วยอิเล็กโทรดเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าเราเข้าไปในห้องห้องหนึ่งพร้อมกับไมโครโฟน แล้วก็ตั้งไมค์ไว้กลางห้องห้องนั้น สัญญาณที่ได้ออกมาก็จะเป็นสัญญาณที่มีความผสมผสานกันระหว่างเสียงคนทุกคนที่อยู่ในห้องห้องนั้น คนที่อยู่ใกล้ไมโครโฟนหน่อยก็จะเสียงดังหน่อย คนที่อยู่ไกลไมโครโฟนหน่อยก็อาจจะเสียงเบาหน่อยแล้วได้ยินไม่ค่อยชัด ดังนั้นกระบวนการที่เราจะดูกันในวันนี้ก็จะเริ่มจากสัญญาณที่เป็น mixture ระหว่างคนหลายๆคน หรือในกรณีของเซลล์ก็คือเซลล์หลายๆเซลล์ที่เราวัดขึ้นมาจากอิเล็กโทรดที่เราขับเคลื่อนลงไปในสมอง จากนั้นจาก raw data หรือข้อมูลดิบที่เราได้ก็จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆ จนกว่าสุดท้ายแล้ว เราจะสามารถแยกแยะได้ว่าสัญญาณที่เราวัดมาได้เนี่ยมาจากเซลล์กี่เซลล์และเซลล์แต่ละเซลล์ส่งสัญญาณอะไรกันบ้าง จากที่เราเคยคุยกันไปเมื่อ session ที่ 1 ว่าการศึกษาสัญญาณสมองหรือ brain coding เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ encoding ซึ่งเราจะศึกษาว่าสัญญาณสมองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวพันกับพฤติกรรมของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกอย่างไรบ้าง และในส่วนที่ 2 คือหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าในบริบทต่างๆเนี่ยสัญญาณสมองมีหน้าตาเป็นอย่างไร ทีนี้เราก็จะสามารถนำสัญญาณสมองเนี่ยมา decode หรือแปลรหัส ออกมาเป็นสัญญาณภาพหรือสัญญาณการเคลื่อนไหว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าสมองก้อนนี้กำลังทำอะไรอยู่ การ decode ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยสามารถนำไปสู่แอปพลิเคชันได้มากมาย ตั้งแต่การใช้สัญญาณสมองในการควบคุมอวัยวะเทียม ควบคุมคอมพิวเตอร์ที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า BCI หรือ Brain Computer Interface แน่นอนแหละว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของเราพวกเราสามารถเคลื่อนไหวแขนขา control คอมพิวเตอร์กันได้อย่างสะดวกและง่ายดายถ้าเรายังแข็งแรงแต่ ถ้าในวันหนึ่งเราไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้หรือสำหรับบางคนที่เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หรือขยับแขนขาได้อย่างเป็นปกติ แน่นอนแล้วคนเหล่านี้เขาก็จะใช้ชีวิตได้ลำบากยิ่งขึ้นเขาคงจะอึดอัดเปรียบเสมือนว่าถูกขังในร่างกายละในปัจจุบันก็มีนักประสาทวิทยาศาสตร์ วิศวกรและความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญหลากสาขา ที่ร่วมมือกันสร้างสรรค์อุปกรณ์ที่จะมาช่วย support การใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ ด้วยการ decode สัญญาณสมอง และนำสัญญาณสมองเหล่านี้มาควบคุม อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเทียมที่สามารถควบคุมด้วยสัญญาณสมอง หรือใช้สัญญาณสมองในการควบคุมคอมพิวเตอร์ หรือควบคุมอุปกรณ์อื่นๆที่ช่วย support การใช้ชีวิตให้ใกล้เคียงกับปกติให้ได้มากที่สุด ทีนี้การ decode สัญญาณจากสมองเนี่ย นอกจากจะช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของสมองในแง่ของ science มากขึ้นแล้ว ยังสามารถช่วยอำนวยความสะดวกการใช้ชีวิตของคนบางกลุ่มได้อย่างมหาศาลอีกด้วย ขั้นตอนของการไขรหัสสมองเนี่ยประกอบไปด้วย 2-3 ขั้นตอนหลักๆ โดยอย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วว่าเทคนิคการวัดสัญญาณไฟฟ้าจากสมองที่นิยมนำมา decode เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ระดับ ตั้งแต่ EEG ECOG แล้วก็สัญญาณในระดับเซลล์ ซึ่งถ้าจะทบทวนเนื้อหาของ Session 2 เนี่ยเราก็ได้เรียนกันไปแล้วว่า EEG เนี่ยจะเป็นการแปะ probe ไว้ที่บนหนังศีรษะ โดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดใด ส่วน ECOG เนี่ยก็จะเป็นการแปะอิเล็กโทรดเข้าไปบนเนื้อสมอง ส่วนการวัดสัญญาณจากเซลล์ประสาทเลยเป็น method invasive แล้วก็จะต้องมีการผ่าตัดเพื่อฝัง probe เข้าไปภายในสมอง MEA เนี่ยก็ย่อมาจาก Multi Electrode Array ซึ่งก็ดังภาพก็คือเป็นแผงของอิเล็กโทรดที่เราสามารถ ผ่าตัดแล้วก็ฝังเข้าไปในสมองได้ เพื่อที่จะไปวัดสัญญาณจากเซลล์ประสาทภายในสมอง ในวันนี้เราจะมาเรียนกันว่าสัญญาณจากเซลล์ประสาทเนี่ยเราสามารถแยกออกมาเป็น 2 ส่วนก็คือ LFP กับ MUA เดี๋ยวเราจะพูดถึง 2 สัญญาณนี้ในอีก 3 Slide ถัดไป ทีนี้ LFP เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ต่อเนื่องมีลักษณะคล้ายๆ LFP ที่ได้จาก ECOG แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับสัญญาณ EEG ด้วยการใช้ method เดียวกันเนี่ยวันนี้เราก็จะไม่ได้โฟกัสในส่วนของ LFP แต่ว่าเราจะมาโฟกัส ในส่วนของ spiking activity สัญญาณจากเซลล์เซลล์เดียวเนี่ย เพราะว่าเป็น method ที่ค่อนข้างโดดเด่นและสามารถวัดได้ด้วยเทคนิคนี้เท่านั้น จากนั้นพอเราวัดสัญญาณได้แล้วเนี่ยก็จะมาสู่ขั้นตอน decoding ซึ่งเราจะนำสัญญาณเนี่ยมาถอดรหัสว่า คนคนนี้ต้องการที่จะเคลื่อนแขนไปในทางไหน การถอดรหัสเนี่ยก็จะนำสัญญาณจากเซลล์หลาย ๆ เซลล์ สมมติว่าเราวัดสัญญาณประสาทจากบริเวณที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของแขน เซลล์ประสาทที่เราได้มาเนี่ยจะมีความเฉพาะเจาะจงต่อการเคลื่อนไหวของแขนไปในทิศทางต่างๆ ดังนั้นพอเซลล์บางกลุ่มถูกกระตุ้นเนี่ยเราก็จะสามารถถอดรหัสได้ว่าคนคนนี้ต้องการที่จะเคลื่อนแขนไปในทิศทางไหน เราก็จะสามารถนำสัญญาณนี้ไปควบคุมแขนกลเพื่อให้เคลื่อนไปในทิศทางต่างๆตามที่เราต้องการได้ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปตั้งแต่session ที่ 2 แล้วว่าสัญญาณ spiking จะมีสัญญาณที่มีหน้าตาเป็นหนามแหลมคมแบบนี้ก็เลยมีชื่อเรียกว่า spike ดังนั้นในสัญญาณที่เราวัดได้เนี่ย มันก็จะมีความเป็นหนามแหลมเนี่ยอยู่บนสัญญาณ ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ในภาพนี้เป็นตัวอย่างของข้อมูลดิบที่เราวัดได้จากอิเล็กโทรดที่เราขับเคลื่อนเข้าไปในสมอง raw data เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นข้อมูลที่จะมีความยึกยือยึกยือนิดหน่อยแล้วก็มีหนามแหลมเนี่ยอยู่บนข้อมูลนี้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าตรงไหนเป็นหนามแหลมเนี่ยเราก็จะวาดเส้นเส้นหนึ่งแล้วดูว่า ไอ้สัญญาณตรงไหนที่มันข้ามเส้นตรงนี้เราจะถือว่าเป็น spiking activity แต่ว่า ด้วยความที่ baseline ของเขาเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงการที่เราจะมา detect สัญญาณของ spike เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนัก ดังนั้นกระบวนการแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ต้องฟิลเตอร์ก่อน ด้วยการแยกสัญญาณ อย่างเมื่อกี้ที่เราได้เห็นไปแล้วว่า LFP กับ MUA ต่างกันยังไง LFP เนี่ยเป็นข้อมูลในส่วนที่มี frequency ต่ำ ถ้าเราแยก LFP ออกมา ก็จะเป็นสัญญาณที่ขึ้นลงอย่างช้าๆ เพราะมี frequency ต่ำ ส่วนสัญญาณที่เป็น spiking activity จะอยู่ในส่วนของสัญญาณที่มี frequency สูง เพราะว่า spiking activity เป็นสัญญาณที่มีการตวัดค่อนข้างเร็ว บอกว่าเป็นหนามแหลมกันเมื่อสักครู่เนี่ย นี้หลังจากที่เราฟิลเตอร์แยกกันแล้วเนี่ย LFP หรือ local field potential เนี่ย กับ MUA หรือ multi unit activity จะถูกนำไป process แยกกัน ในตอนนี้เราจะทิ้ง LFP ไปก่อน มีนักวิจัยจำนวนมากที่วิเคราะห์ข้อมูล LFP แล้วก็ สามารถ เรียนรู้สมองจากข้อมูล LFP ได้มากมาย แต่ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันที่สัญญาณในส่วนล่างก็คือ MUA หรือ Multi Unit Activity จากนั้นพอเราฟิลเตอร์แล้วเนี่ย baseline จะเรียบละ เราก็จะสามารถ detect spike ได้แล้วว่าสัญญาณแหลมๆ ในข้อ A เนี่ย พอเราแยกออกมาแล้วก็จะกลายเป็นข้อ B แล้วจากข้อ B เนี่ยเราจะเห็นว่า แล้วจากข้อ B อ่ะเราก็จะเห็นว่าสัญญาณของ spike พอเอาจุดสูงสุดเขามาเรียงกันแล้วเนี่ย พอจะมองออกว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆ คลื่น 2 คลื่นที่ทับกันอยู่ หรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า spike waveform ซึ่งสัญญาณจากเซลล์ประสาทต่างๆ ที่มาถึงอิเล็กโทรดเนี่ยจะมี waveform ต่างกัน ดังนั้นพอเรามาแยก waveform ในขั้นของ feature extraction เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราได้สัญญาณจากเซลล์ 2 เซลล์ จากนั้นกระบวนการต่อไปก็จะเรียกว่า clustering ก็คือจะเป็นการแยกเซลล์ว่าจากข้อมูลดิบข้อมูลนี้เราได้เซลล์มากี่เซลล์ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมี 2 เซลล์ เซลล์สีน้ำเงินกับเซลล์สีแดง ซึ่งเทคนิคการทำ clustering ที่ช่วยให้เราสามารถแยก activity จากเซลล์เซลล์เดี่ยว หรือว่า single unit activity จากสัญญาณ multi unit activity หรือ MUA เนี่ยไปสู่ single unit activity หรือ SUA ที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือการทำ PCA หรือ Principal Component Analysis ซึ่งหากใครสนใจเทคนิค PCA เนี่ยก็สามารถไปเรียนกันได้ที่ Brain Code Camp เรามีเนื้อหาในส่วนของการใช้ PCA ในการ analyze สัญญาณสมองรวมถึงการประยุกต์ใช้เทคนิค PCA ในด้านอื่นๆอีกด้วย อย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ก็คือสัญญาณไฟฟ้าที่วัดจากระยะต่างๆจากเซลล์เนี่ยมี waveform ต่างกัน ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถใช้ waveform ในการแยกแยะได้ว่าเรากำลังฟังเสียงเซลล์กี่เซลล์อยู่ แล้วเราก็จะสามารถแยกสัญญาณจากเซลล์แต่ละเซลล์ออกมาได้ พอเราได้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้วว่าจากอิเล็กโทรดที่สมมติว่าในกรณีเราวัดสัญญาณจากเซลล์ 3 เซลล์ได้ เราก็จะได้ raw data ที่มีความ fluctuate หรือว่าความ การเคลื่อนไหวขึ้นลงแบบนี้ ทีนี้การ กล่าวโดยสรุปกระบวนการทั้งหมด หลังจากที่เราได้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว เราก็จะมาสรุปกันว่าจากข้อมูลดิบจากอิเล็กโทรดที่เราวัดสัญญาณมาเนี่ย ก็จะ มีสัญญาณ spiking activity ที่ เหมือนขี่อยู่บนคลื่นอยู่ ซึ่งถ้าเราอยากจะ detect หรือว่า ไปเลือกเอาสัญญาณที่เป็นแหลมๆอยู่บนคลื่นเนี่ย เราก็จะต้องผ่านการฟิลเตอร์ก่อนเพื่อจะลบ background ออกไป แล้วให้สัญญาณ baseline เนี่ยเป็นเส้นตรง จะทำให้เรา detect spike ได้ง่ายขึ้น พอเราได้ spike แล้วเราก็มา zoom in เข้าไปในส่วนแหลมๆเราก็จะเห็นว่า spike เนี่ยมีหลาย waveform แล้วเราก็นำ waveform เหล่านี้มาแยกเป็น cluster ซึ่งพอเราได้หลายๆ cluster ที่เคลียร์ที่แยกจากกัน เราก็มาแยกได้ว่า สาม cluster ที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยเป็นสัญญาณที่มาจากเซลล์ประสาท3เซลล์และหลังจากที่เราได้สัญญาณจากเซลล์เซลล์เดี่ยวแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอามาใช้ควบคู่กับพฤติกรรม หรือเราเรียกศัพท์ทางเทคนิคว่า behavioral alignment ก็คือเป็นการ align หรือว่าการ จัดเรียงข้อมูลสัญญาณประสาทเข้ากับสัญญาณพฤติกรรมยกตัวอย่างการทดลองที่เราได้เห็นกันไปเมื่อ session ที่ 3 ก็คือลิงตัวนี้ก็จะต้องเคลื่อนแขนไปในทิศทางต่างๆ ในกรณีนี้กราฟด้านขวาบนเนี่ยเราเรียกว่า raster plot ซึ่ง raster plot เนี่ยจะเป็นการนำสัญญาณประสาทจากเซลล์เซลล์เดียว มาเรียงตามเวลา ซึ่งณเวลา0เนี่ย เป็นเวลาที่ลิงเคลื่อนแขน นี่ก็คือเป็นการ align หรือว่าจัดเรียงข้อมูล เพื่อให้สอดคล้องกับ พฤติกรรม แล้วเราเห็นว่า raster plot เนี่ยมันจะมีสัญญาณอยู่ 5 บรรทัด นั่นหมายถึงว่านี่เป็นการนำข้อมูลจากการเคลื่อนแขน 5 ครั้งมาเรียงกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาแยกข้อมูลตาม condition ซึ่งในกรณีนี้แต่ละ condition คือทิศทางการเคลื่อนไหวของแขน ซึ่งในตัวอย่างนี้ raster plot บนสุดเนี่ยก็จะเลือกเฉพาะในกรณีที่ลิงเคลื่อนแขนไปด้านหน้า ดังนั้นในภาพนี้ก็คือเรานำสัญญาณประสาทเนี่ยมาสร้าง raster plot เพื่อที่จะมาดูว่าการเคลื่อนแขนไปในทิศทางต่างๆเนี่ยมีผลต่อเซลล์ที่เรากำลังศึกษาหรือไม่ และคำตอบในหน้านี้ก็คือ มีผล เพราะว่าเซลล์เซลล์นี้ที่วัดมาจากสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของแขนเนี่ย เราเห็นได้ชัดเลยว่าจาก tuning curve ที่อยู่ข้างล่าง เซลล์เซลล์นี้ตอบสนองสูงสุด เมื่อลิงตัวนี้เคลื่อนแขนไปด้านหน้า ทีนี้เราก็ได้เห็นกันจนครบกระบวนการแล้วว่าจากการขับเคลื่อนอิเล็กโทรดเข้าไปในสมองเพื่อวัดสัญญาณประสาทหรือจากการสร้างสถานการณ์ให้สัตว์ทดลองแสดงพฤติกรรม และสุดท้ายการนำสัญญาณประสาท มาวิเคราะห์ควบคู่กับพฤติกรรมเนี่ย จะทำให้เราสามารถเข้าใจการทำงานของเซลล์ประสาทในบริเวณสมองส่วนต่างๆได้ และที่สำคัญเรายังสามารถนำความรู้ที่ได้มาไขรหัสสัญญาณสมอง เราสามารถนำความรู้ที่ได้มาไขรหัสสมอง และนำสัญญาณจากสมองเนี่ยมา decode เป็นคำสั่งเพื่อไปควบคุมอุปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์ได้ จาก Slide เมื่อกี้เราได้เห็นกันไปแล้วว่า แค่เราเห็น tuning curve เราก็รู้แล้วว่า ลิงตัวนี้กำลังเคลื่อนแขนในทิศทางไหน และในไดอะแกรมด้านขวาบนของ Slide นี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการ decode ด้วยการใช้เทคนิคที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่น artificial neural network และอาจมีเทคนิคอื่นที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้ต่อไปในซีรีส์ของ Brain Code 101 สำหรับวันนี้ในส่วนของสำหรับในวันนี้เนื้อหาก็จบลงแล้วสำหรับ Brain Signal ที่เป็นสัญญาณจากเซลล์ประสาท ในตอนต่อไปทุกท่านก็จะได้เรียนรู้การ process ข้อมูลในส่วนของเทคนิค EEG แล้วก็ fMRI สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ